กลางคืนมันชอบมีอะไรเด็ดๆครับบอกเลย
ไหนอะ
swing arm ถ้าปล่อยไปตัวละ800รวมส่ง เอางี้ผมขอเหมาขอคนที่จะเหมาแล้วกันขี้เกียจขายขี้เกียจเก็บไม่มีที่เก็บ
โอ้โห
ผมขอเหมาเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3ประมาณ20ตัว ประมาณ20ตัวผมรับเอาไง800ให้ตัวละ700อ่ะผมให้ตัวละ700เหมาไปเลย
หมู
จบประมาณ20ตัวตัวละ700คุ้มอยู่แล้ว
เหมานะ
นะครับ เหมา
ถ้าตัวเดียวอะ
ไม่ให้
เออ
ตัวเดียวเขาไม่ให้
ถ้าตัวเดียว800
ตัวเดียว800
เออเหมา700นะหมดนี่นะโอเค
ใช่ ต่อไป
นี่ให้ดูงานก่อน
จบ
อือหือ
งานหนุ่ยงานอะไรมากมายนะครับให้ดู ไม่อยากจะโชว์มากอะของมันดีคือ เนี่ยแค่เห็นราคาติดกูก็สยองแล้วจริงๆอะขายขาดทุนขายทำไมวะ
สยอง ใช้คำว่าสยองเหรอ
เนี่ยอ่ะ
อุ้ยมันกิ๊กเลยลูกค้า
เนี่ย
เท่าไหร่อะมองไม่เห็นพันเท่าไหร่
เท่าไหร่ 1,550
โอ้โห
หนุ่ยและซิกโปรเจกต์
เขาไปขายกันที่ไหนวะ1,550จะได้ไปขายมั้ง
ไม่มันขายได้แต่เราไม่ได้เก็บขายมันขายได้ หรือไม่ขายวะขอยกเลิกคลิปกัน <laughs> ขายได้ขายไปเถอะใครจะเหมานะครับกล้าๆหน่อย วัยรุ่นนะ